สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเตยนะคะ เมื่อเรามาพบกันครูเตยก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ กิจกรรมวันนี้เป็นการประดิษฐ์เครื่องร่อนหลอดค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ยว่าเครื่องร่อนหลอดเป็นอย่างไร อ่าถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย กระดาษ เอ สี่ เทปใส ดินสอและไม้บรรทัด หลอดและกรรไกร ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะขีดเส้นตรงตามแนวนอน และแนวตั้งของกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ขั้นตอนที่สอง เราจะตัดตามเส้นตรงที่เราขีดไว้นะคะ โดยเราจะเริ่มตัดเส้นตรงตามด้านที่ยาวก่อนนะคะ การใช้กรรไกรผู้ปกครองต้องดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สาม เราจะตัดกระดาษเส้นสั้นออกนิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เราจะนำเทปใสมาติดกระดาษให้เป็นวงกลมนะคะ เมื่อติดเทปใสเสร็จแล้ว เราจะได้วงกลมทั้งหมดสองวงนะคะ ขั้นตอนที่ห้า เราจะนำหลอดมาติดด้านนอกวงกลมอันเล็กทั้งหมดสี่มุมค่ะ ขั้นตอนที่หก เราจะติดหลอดด้านในวงกลมอันใหญ่ทั้งสี่มุมค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยติดได้นะคะ เมื่อติดเสร็จแล้ว เราจะได้เครื่องร่อนหลอดออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องร่อนหลอดของเรา เด็กๆสงสัยกันไหมเอ่ย ว่าเราจะเล่นเครื่องร่อนหลอดอย่างไร เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย การเล่นเครื่องร่อนหลอดนะคะ เราจะให้วงกลมอันเล็กอยู่ข้างหน้า แล้วก็ออกแรงโยนได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆลองเล่นเครื่องร่อนหลอดแล้ว อย่าลืมส่งภาพมาให้ครูเตยดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบาย